สวัสดีค่ะนาบนค่ะ ค่ะ เนื่องจากฝนตกดินเนาะนาบนเนาะ
อืม
ออกมาบ่ได้ค่ะ ตอนค่ำเพิ่นสีเศร้าย่อยก็บ่แห้งค่ะ เลยมาถามนาบนว่าเพิ่นฝันบ่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของนาบน เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะกะฟังไปพร้อมๆกันค่ะ กับความฝันของนาบนค่ะ ฝันว่าจังไดนาบน
โอ้ยฝันว่าอั่นไปตึกแหอั่นบัดนี้ได้ยินเสียงเขาโสกัน
ค่ะ
ผู้หญิงล่ะโสกัน ผู้หญิงสองคนโสกันว่า อันเลขมันสิออกบ้านเลขที่เก่าเท่านี้ล่ะเพิ่นว่าบ้านเลขที่เก่าไผล่ะเลขที่บ้านเลขที่เจ้านั่นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านเลขที่เก่าว่ายังสิออกมันออกหลายเทื่ออยู่เดะล่ะว่าก็บอกกับเขานะ
ค่ะ
มันออกหลายเทื่ออยู่มันสิออกอีกบ่ออกคุณว่าได้นั่นอันผู้หญิงผู้นั้นว่าออก มันต้องออกเพิ่นว่ามันโดนนั้นบ่ออกเพิ่นว่า
ค่ะ
จะจำได้บ่ล่ะบ้านเลขที่เก่าเจ้าโอ้ก็จำได้แน่นอนว่าก็เลย151บ่
151
อืม
อ๋อบ้านเลขที่นะบนบ้านเลขที่เก่าแม่นบ่นะบน
อืม
อืมบะ
151
151
อืม
เป็นบ้านเลขที่เก่าตั้งแต่พ่อแต่แม่แม่นบ่นะบน
บ้านเลขที่ บ่บ้านเลขที่วังนี่ล่ะวัง7-8 ปีไปนี่ผ่านมานี่
7-8 ปี
อืม
นะบนจังนี่มาตั้งบ้านเลขที่ใหม่จังซี่บ่
อืมมาก็มาย้ายออกจากครอบครัวบ้านก็เลยไปเป็นของเจ้าของนะ
โอ้ย้ายมาเป็นของเจ้าของ
อืมบ้านนี้ก็ของเจ้าของมันย้ายกลับเข้ามาบ้านเลขที่เก่าอยู่คือเก่าบ้านเลขที่เจ้าพ่อคือเก่า
ค่ะ ตัวนี้เป็นบ้านเลขที่เฒ่าพ่อแม่นบ่
อืม
ค่ะ
บ้านเลขที่เดิมตัวนี้คือบ้านเลขที่100
ค่ะ
บ้านเลขที่ใหม่นั่น151
151 เป็นบ้านเลขที่ใหม่บ่นี่
อืม อืมบ้านเลขที่ใหม่แต่เขาเอิ้นว่าบ้านเลขที่เก่าเขาว่า
เขาเอิ้นบ้านเลขที่เก่า
<laughs> เออ
เขาบอกนะบนเลยบอกว่าเลขที่ออก151นี่
อืม บ่เขาว่ามันสิออกหมายเลขที่เก่าเจ้าเขาว่า เขาบ่ได้ว่ามันสิอั่นเขาบ่ได้บอกไปโตแล้วก็บอก แต่ว่ามันสิออก
บ้านเลขที่นะบนเขาบอกจั่งซี้บางสิบ่
เออบ้านเลขที่เท่านี้ล่ะเขาว่า จะจำได้บ่ล่ะได้ ก็เลยก็ถามว่าตัวใด151เออตัวนี้ละเขาว่า เขาก็ว่าแค่นั้น
ค่ะ
มันต้องออกอีกเขาว่า
เหมือนว่ามีหญิงสองคนนั่นทวนนะบนว่าจำ
จำหมายเลขที่เก่าได้อยู่บ่
ค่ะ นะบนก็จับว่าบอกเพิ่นว่าจำได้ก็บอกเพิ่นไปว่า151สิบ่นะบน
จำได้ อืม เออเพิ่นก็ว่าเออตัวนี้ละเพิ่นว่า
อืม ผู้หญิงนั่นไปจังไดมาจังไดจังไปพ้อกัน
โอ้ยไปตึกแหเพิ่นก็สอนสวิงเพิ่นเอาสวิงสอนปลาอยู่ เพิ่นก็โสกัน เพิ่นก้มโสกันอยู่บ่เห็นหน้าเพิ่นดอกเพิ่นก้มโสกันสองคนเพิ่น ก็ไปยืนตึกแหใกล้ๆเพิ่นน่ะ
ไปยืนอยู่ใกล้เพิ่น
เออ เฮ้อเว้ยว่าบ้านเลข ที่ว่าบ้านเลขที่เท่านี้ละเพิ่นว่า บ่เตบ่เตจังได๋สิว่าสิออกบ้านเลขที่เท่า
ค่ะนะบนว่าบ้านเลขที่ไผนะบนได้ถามเพิ่นบ่
เออบ้านเลขที่เก่าเจ้าหั่นละเพิ่นว่า
อืม
จะจำได้ว่าได้ว่า151เออตัวนี้ละเพิ่นว่า เพิ่นว่าพร้อมกันเลยเออเพิ่นว่าเออพร้อมกันเลยผู้หญิงสองคน
อืม พ่อนะบนบอกบ้านเลขที่แล้วเพิ่นก็ว่าเออ
เออ
ตัวนี้ละเพิ่นว่า
เออตัวนี้ละเพิ่นว่า มันออกรู้อยู่เพิ่นว่า
อืม ค่ะ แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ก็นะบนกับ ปล่อยลงไปแล้วเนาะนะบนว่าเข้าโซรีกันเรื่องเลขเนาะ
อืม อืม
ค่ะ ว่าน้ำสาง น้ำสางอาถรรพ์ก็ว่าได้เนาะนะบนเนาะ
เออน้ำสร้างอาถรรพ์
น้ำสางอาถรรพ์ไปพ้อผู้ชายสองคนบ่หรือ
สาม
สามเนาะนะบนเนาะ
อืม
นะบนจอบฟังเพิ่นคุยกันเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นเห็นตัวเลขชัดเจน
เห็นชัดอยู่มันหังบ่แดง
ค่ะ ค่ะหักบ่แดงเป็นสีน้ำสางไปเลยเนาะ
อืม
แต่ว่ามางวดนี้นะบนนี้ไปฝันเห็นผู้หญิงสองคนโศกัน
เออ ว่าเด็กมันจะออกว่าเลขที่เก่าเจ้าเพิ่นว่า
ค่ะ นะบนก็เลยว่าแม่นบ่
อืม
เพิ่นก็ถามนะบนว่าจำได้บ่เพิ่นว่า
เออ
นะบนก็บอกเพิ่นไปเลยว่า151จังซี่บ่
จำ เออเพิ่นก็ว่าเออเพิ่นก็ว่าตัวนี้ละเพิ่นว่า
พร้อมกันเลย
มันพร้อมกันเลย ยิงสองคน
ค่ะ จะว่านะบนมักคือเพิ่นบ่
มักคิดมักอยู่ ขึ้นมาขาหนึ่งนี่ล่ะ
สองตัวนี่หาหนึ่งมาแล้วแม่นบ่นะบน
อืมขึ้นมักเลย
นะบนเลยคิดมักเลย
อืม
เพราะว่าเป็นบ้านเลขที่เจ้าของจังซี่บ่นะบน
อืม
มีหญิงนั่นก็บ่ฮู้จักหน้าจักตาเพิ่น
อืมบ่ จักหน้าจักตาเพิ่นดอกก็ คนบ้านเฮานี่ล่ะคุ้นๆอยู่
เป็นคุ้นๆอยู่แม่นบ่เสียงแต่ว่าเพิ่นก้มหน้าบ่นะบน
อืม อืม เออเพิ่นก้มหน้าสอนอยู่
อืม เพิ่นก้มหน้าสอนเนาะ
อืม
น้าบนก็บ่เห็น เห็นหน้าเพิ่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นมาบอกว่า
มันสิออกบ้านเลขที่เก่าเจ้าเพิ่นว่าเลขที่ออกเพิ่นว่า
เพิ่นได้บ่ปลาน้าบน
เพิ่นก็สอนเพิ่นก็ได้กุ้งได้ซิวเพิ่นนั่นล่ะใส่ของใส่อันเพิ่น
ค่ะน้าบนเองได้บ่
อันได้อยู่หั้งได้บ่ทันหลายกำลังลงพอกำลังลงไปนะ
ค่ะ กำลังลุกไปก็ไปพ้อผู้หญิงสองคน
อืมพ่อผู้หญิงสองคนสอนอยู่ คือจั่งน้ำมันแห้งนี่ล่ะ ไปสอนเขาเจ้าสอนก็ตึกแหไปตึกแหก็ได้อยู่
ค่ะ แต่ว่าอายุน้าบนนี่จักปีน้าบน
53 54เข้าไปหาเนี่ยเด้
ย่าง53ย่างเข้า54เนาะ
อืม
ค่ะ
ฮอดเดือนสิงหานี่ก็ได้54แล้ว
ค่ะ ย่างเข้า54เรื่องราวความฝันของน้าบนมีหยังเพิ่มบ่น้าบน
บ่มีหยัง
ค่ะ
อือเสด็จเมื่อขึ้นเนี่ยว่า
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะน้าบนค่ะ มาสรุปตัวเลขของน้าบนเนาะค่ะ ตัวเลขของน้าบน151ค่ะ151น้าบนเพิ่นฝันว่าไปตึกแหผู้หญิงสองคนไปสอน เพิ่นก้มหน้าค่ะ แต่ว่าบ่เห็นหน้าตาเพิ่น เพิ่นก้มแล้วเพิ่นก็โซเลกันเรื่องเลขว่า สิออกบ้านเลขที่ หน้าบนค่ะ เพิ่นถามน้าบนว่าจำได้บ่น้าบนว่าจำได้ค่ะน้าบนก็ได้บอกเพิ่นว่าบ้านเลขที่151เพิ่นก็ได้ตอบว่าแม่น นั่นละสิออกบ้านเลขที่เจ้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ อายุของน้าบนค่ะ53 ปีย่างเข้า54เนาะค่ะ วันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของน้าบนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ